สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคนไข้มารับบริการวันนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ ก่อนรับบริการนะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อหมวยค่ะ
น้องหมวยเนาะวันนี้น้องหมวยมีปัญหาอะไรต้องการให้ Banana Clinic ดูแลเรื่องอะไรครับ
วันนี้ก็มาขูดสารเหลวค่ะ น่าจะเป็นซิลิโคนเหลวฉีดมาประมาณ5ปีค่ะ
อืม อืม ฉีดมา5 ปีแล้วโอ้
ใช่ค่ะก็คืออยู่มุมใช
พอกดกดปุ๊บมีรอยบุ๋มเลยเนาะตอ่นนี้ปัญหาของเราคืออะไร
ก็คือต้องการที่จะเคลียร์มันออกให้หมด แล้วก็อยากที่จะเสริมเป็นเพจเป็นแผ่นซิลิโคน
อ๋อ เป็น
ค่ะ
แผ่นซิลิโคนจะปลอดภัยกว่าเนาะ
ใช่ ซึ่งอยู่ได้ตลอดชีวิต
แต่ตอนนี้เมื่อกี้เจอคุณหมอแล้วคุณหมอแนะนำว่าเสริมได้เลยไหม
ค่ะ ยังค่ะ คือที่นี่แนะนำได้ตรงจุดและก็ดีมากเลย เพราะว่า
อืม
ถ้าเราขูดและเสริมไปเลยเนี่ย มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อสูงมากก็คุณหมอก็แนะนำให้ขูด
อืม อืม ขูดพักเนื้อก่อนเนาะ
และพักเนื้อก่อนค่ะ
อืมพอ
ก็ follow up ติดตามดูอาการ
พอ เพราะถ้าเผื่อมันดูแล้วน่าจะปลอดภัยในการเสริมเพจก็จะค่อยนัดกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ รู้จักกับทาง Banana Clinic ได้ยังไงครับ
รู้จักทาง ค้นหาจากการที่หนูค้นหาเคสขูดสารเหลวอะค่ะ หนูมาเจอเด้งอยู่ใน
อืม
YouTube เป็นคลิป
ค้นหานานไหมอ่ะ
ค้นหา
คือเรา
ก็ใช้เวลาในการค้นหาเพจต่างๆ ในการแก้ขูดสารเหลวประมาณ2อาทิตย์ แล้วเพิ่งมาเจอเมื่อประมาณ
เออ
4-5 วันที่ผ่านมาค่ะ
อืมคืออะไรที่มันสะดุดตาของทางคลินิกที่ถึงมาเลือก กับทางบานา
ราคาที่น่ารักและเป็นราคาที่ช่วยคนช่วยลูกค้าในเคสรักษา
อืม อืม อืมเคสมีปัญหามา
แล้วก็ ผลงานคุณหมอแน่นมาก รีวิวคุณหมอแน่นมากค่ะ
อืม
ก็เลยวางใจที่จะมา
ก็ อืมแล้วตอนมาคุยทักกับทางแอดมินเขาแล้วพอเราได้ข้อมูลไปรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกมั่นใจขึ้นไหม
ที่นี่ รู้สึกมั่นใจขึ้น
อืมก็อันนี้เดินทางมาจากไหนนะครับ
มาจากศาลายาค่ะนครปฐม
ศาลายานครปฐมเนาะวันนี้ก็คือมารับบริการที่ Banana Clinic สาขานวมินทร์กรุงเทพนะครับก็ไกลนิดนึงแต่ก็มั่นใจเนาะ
ค่ะ
โอเคก็แล้วมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังแบบอยากมีหน้าผากสวยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยควร
ก็ อยากจะบอกกับเพื่อนๆสาวๆประเภท2หรือว่าสาวๆทั้งหลายว่า การที่เราจะไปฉีดสารแปลกปลอมเนี่ยกับการพูดปากต่อปากมันเป็นเพียงช่วงอารมณ์ชั่ววูบอะค่ะสวยสวยราคาถูกเนาะก็
สวยช่วงแรก
ไปกันเราจะสวยอยู่แค่
อืม
ช่วงแรกๆพอระยะเวลานานไปมันจะกัดกินเนื้อแล้วมันก็จะเป็นแบบไม่มีความเป็นธรรมชาติดูน่าเกลียด
อืม อืมแล้วเราก็ไม่มั่นใจด้วยเนาะก็แนะนำว่าเสริมทั้งทีก็เสริมเป็นเพจดีกว่าเนาะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหลังรับบริการเสร็จนะครับว่าหลังจากขูดแล้วหน้าผากจะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างแห้งลงกับหน้าผากเดิมไหมเนาะโอเคงั้นขอบคุณมากนะครับสวัสดีจ้า
อ่าขอบคุณ